กินมาม่าไปก่อนนะ เจทำอะไรอ่ะ เจเอาเงินนี้ไปไม่ได้นะ นี่มันเงินค่าเทอมลูกเราอ่ะ
ลูกเรางั้นเหรอ ลูกคุณคนเดียวต่างหาก
เจเคยสัญญาอะไรไว้จำไม่ได้แล้วเหรอ อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ เรื่องที่เจทำชั่วๆนอกบ้าน
นั่นมันเรื่องของผม ไม่ใช่เรื่องของคุณและอย่าหาว่าผมไม่เตือนนะ เพราะว่าตอนที่คุณพายตัวปัญหานี้เข้าบ้านมา ผมก็ไม่ได้ยุ่งอะไรด้วย
เอาเงินมา
ปล่อย
พี่มาได้ไงอ่ะ
พี่มาเยี่ยมลูกอะ
นั่งก่อนสิ
เป็นไงบ้างลูก ดูสิพ่อซื้อของมาฝากลูกเยอะแยะเลย
ขอบคุณครับพ่อ
ทำไมให้ลูกกินแบบเนี้ย
พอดีฉันมัวแต่ทำงานบ้านอ่ะ ไม่มีเวลาทำอาหารให้ลูกเลย
หิวไหมลูกเดี๋ยวพ่อไปทำอาหารให้กิน
หิวครับ
รอพ่อแป๊บหนึ่งนะ นี่สปาเกตตี้ อ่ะ กินเลยลูก ค่อยๆกินนะ
น้ำค่ะ
กินเลยลูก อร่อยไหม
พี่คิว ตอนนี้พี่ก็มีทุกอย่างแล้วอะ ทำไมพี่ไม่หาใครสักคนน่ะ
ตอนนี้พี่แค่รู้สึกว่าพี่ยังไม่พร้อมอ่ะ พี่อยู่แบบนี้พี่ก็มีความสุขดีนะ อีกอย่าง พี่ก็ไม่อยากเอาชีวิตของพี่ไปผูกติดกับใคร ไม่อยากหาเรื่องเครียดใส่ตัวเอง
ที่รักครับเดี๋ยวผมไปรอที่รถนะรีบตามมานะผมคิดถึง
ค่ะ
นี่มันเรื่องอะไรอะมิว
ในเมื่อพี่เห็นแล้วฉันไม่อ้อมค้อมแล้วกันนะ ฉันอยู่กับพี่ฉันแทบไม่เห็นอนาคตตัวเองเลยอะ เจเขารักฉันมาก เขาให้ฉันได้ทุกอย่าง
มิวฟังพี่นะ เขาอาจจะมีเงินก็จริง แต่เขาไม่ได้รักมิวหรอก พี่รักมิว รักลูกมากเลยนะ เรื่องนี้ถือว่าพี่ขอนะ พี่จะถือว่าเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้น เรากลับบ้านกันนะ
พอเหอะพี่ พี่จะมาหาว่าฉันเห็นแก่ตัวไม่ได้นะ เขาให้ในสิ่งที่ฉันต้องการได้แต่พี่ให้ไม่ได้ ส่วนลูกพี่ไม่ต้องห่วง เจเขาบอกว่าลูกฉันก็เหมือนลูกเขา ลูกอยู่กับฉันจะได้ไม่ลำบาก พี่เอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะ
แล้วมิวอะ มิวจะอยู่แบบนี้ตลอดไปเหรอ
พี่ก็เห็นแล้วนี่ ฉันจะไปไหนได้อะ ฉันเลือกเองนี่ ก็ถือซะว่า ชดใช้กรรมก็แล้วกัน
ถ้ามิวยังไม่พร้อม เดี๋ยวพี่จะรับลูกไปอยู่กับพี่เอง
ไม่ได้นะ ฉันไม่เหลืออะไรนอกจากลูกแล้วอะ พี่จะหาว่าฉันเห็นแก่ตัวก็ได้นะ แต่ลูกเป็นแรงผลักดันให้ฉันสู้ต่ออะ
แล้วทำไมมิวต้องให้ลูกมารับกรรมในสิ่งที่มิวทำไว้ด้วย
พี่ ฉันไม่เคยคิดเลยว่าเราจะมาถึงจุดนี้อะ จุดที่เราต้อง แยกกันใช้ชีวิตของใครของมัน
ไม่ว่าเราจะอยู่จุดไหน อดีต เราไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้ แต่เราสามารถทำให้ปัจจุบันดีที่สุด พี่ขอตัวกลับก่อนนะ
พ่ออย่าไปได้ไหมครับ
อยู่กับแม่อย่าดื้อนะ เชื่อฟังแม่นะ เดี๋ยววันหลังอ่ะ พ่อมาหาใหม่
พ่อต้องสัญญากับผมนะครับ
พ่อสัญญาจ้ะ พ่อไปก่อนนะ
ครับ
พี่คิว เรากลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันเหมือนเดิมได้ไหม ถือว่าเห็นแก่ลูก
ถ้าเมื่อก่อนมิวคิดแบบนี้ได้ก็ดีนะ แต่ตอนนี้มันสายไปแล้ว พี่ขอโทษนะ
แม่ครับในนี้มีเงินด้วยครับ ผมจะมีค่าเทอมแล้วใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ